นักร้องดังติดต่อขอค่าตั๋ว นิพิฏฐ์ เชื่อว่าท่านไม่แสดงความโง่ออกมา จากกรณี นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีต สส พรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์ในเฟซบุ๊กเกี่ยวกับกระแสดังของกลุ่มย้ายประเทศกันเถอะซึ่งเป็นกลุ่มสำหรับรวบรวมแลกเปลี่ยนข้อมูลสำหรับผู้ที่อยากย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศว่าถ้าใครอยากย้ายประเทศแบบถาวร หรือคิดจะลี้ภัย ให้ส่งเอกสารหลักฐานมาให้ตนดู แล้วตนจะจ่ายค่าเครื่องบินขาไปให้ แต่ไม่จ่ายขากลับ พร้อมบอกว่าสมาชิกในกลุ่มแค่พูดกันขำๆให้ร้ายประเทศเท่านั้น ตนไปมาแล้วหลายประเทศ รู้จักทูตหลายประเทศ ถ้าอยากย้ายก็จะสงเคราะห์เอาบุญ ปรากฏว่า มีหลายๆคนที่ต้องการย้ายประเทศติดต่อจริงจัง ส่งข้อความ หลักฐานต่างๆไปหานายนิพิฏฐ์จำนวนมาก ระบุ พร้อมกับขอให้ช่วยจ่ายค่าเครื่องบิน หรือช่วยจัดการเรื่องวีซ่าให้ตามที่ได้โพสต์เอาไว้ด้วย และหนึ่งในนั้นก็คือ นักร้องสาวมุก โอลีฟซึ่งเธอได้ส่งหลักฐานต่างๆแนบไปให้ด้วย อาทิ หนังสือเดินทาง แบบฟอร์มการยื่นคำร้องวีซ่าอเมริกา หนังสือรับรอง ผลการศึกษา และเที่ยวบิน แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไร้การตอบกลับมาแต่อย่างใดๆเช่นเดียวกับอีกหลายคนที่บอกว่าส่งไปแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ มุกยังคงรอการตอบกลับจากนายนิพิฏฐ์ ยังบอกอีกว่าใครได้รับการตอบกลับแล้วบอกหน่อยนะคะ เชื่อใจค่ะว่าท่านไม่ได้เขียนแบบสนุกสนุกแบบแสดงความโง่ๆค่ะ